ผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้ชายโกหกนะ
อันนี้รับไม่ได้เลย
แต่แต่พี่เอาพนันได้เลยว่าผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายโกหกแต่ถ้าผู้ชายพูดความจริงผู้หญิงก็ไม่ยอมรับ ทำไมไปอย่างนี้ก็ไม่รู้ไปไหนมาเนี่ยดึกๆวันนี้ไม่กลับบ้านกลับช่อง ไปตีกอล์ฟ กอล์ฟบ้านเธอเลยเฮ้ยเที่ยงคืนที่ตีกันอยู่เหรอ
ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักนะฮะแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องมุมมองแห่งรักมาก็เยอะกับคนที่มีครอบครัวแล้ววันนี้ลองมาคุยกับสาวโสดดูบ้างดีไหมคุณหมอ
ค่ะ
อ่าได้ยินเสียงหัวเราะแล้ว
ดีแน่นอนเลยค่ะ ก็ช่วงสาวท่านนี้นะคะ ช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆเนี่ยออกแนวร้ายค่ะ แต่ว่าแอบเซ็กซี่นิดๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากทีเดียว ที่แปลกก็คือระยะหลังเนี่ยเปลี่ยน character ไปค่ะมาเป็นแบบสนุกสนาน
ครับ อ่า
ตลก แต่ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบอีกเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ เรียกว่าตลกอารมณ์ดีเซ็กซี่อีกด้วยอ่านะครับสนใจอยากจะคุยกับเธอแล้วใช่ไหมล่ะครับวันนี้จะมาเปิดใจเรื่องรักๆแล้วก็มีมีเรื่องร้ายๆปนมาด้วยนิดหน่อย
อ๋อ
อืม
อาจจะแถมเรื่องลับๆนะคะ
อืม
ถ้าเจ้าตัวเขายินยอมค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณแต้นราตรีวิทยวัฒน์เข้าสู่รายการชูรักชูรสครับสวัสดีครับคุณแตนถามก่อนเป็นคนอารมณ์ดีอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนอารมณ์ดีนะคะแต่ลึกๆข้างในเลยนะเป็นคนซีเรียสมาก
อืม อืมอย่างนั้นเหรอฮะ
อือหือค่ะคือหมายหมายความว่าเราเป็นคนเรายังทุกวันนี้นะคะแต่ยังจับตัวเองไม่ถูกเลย
อ๋อ
ยังจับตัวเองไม่ถูกเลยว่าเอ๊ะบางวันบางวันก็หัวเราะร่าเริงแจ่มใสดีอีกสักไม่ ชั่วโมงหนึ่งนั่งร้องไห้ละ
เหรอโถ
คือแบบเหมือนกับว่าเราเราไม่รู้จะระบายทางไหนเราอยากได้ยิน
ครับ
อืม
อยากเราอยากให้ทุกคนเนี่ยหัวเราะเพื่อต้องการให้ความซีเรียสของเรานี่หายไปบ้าง
อา
เออ
เราต้องการพูดอะไรที่ก็ได้ที่ที่ทุกคนร่าเริงแจ่มใสใช่ไหมพอเห็นรอยยิ้มทุกคนเนี่ยเราก็สดชื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นส่วนที่หมายหมายถึงว่าคนอื่นอาจจะเห็นคุณแตนในภาพที่อารมณ์ดีสนุกสนานร่าเริงก็คือหลายคนอาจจะไม่นึกว่าข้างในจริงๆลึกๆแล้วเป็นคนซีเรียสก็เลยเวลา
อืม
เออ
เข้าหาเราเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าอยากให้เราเป็นฝ่ายทำให้เขาสนุก
ใช
มากก่ว่าที่เขาจะเข้ามาแล้วเป็นฝ่ายเอ่อมาช่วยเราหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเปล่าคะหมายถึงคนรอบตัวเขาก็มองอย่างนั้นไหมคะ
อ่า ด้วยมั้งคะด้วยคือคือเราก็ต้องการให้ทุกคนเอ่อช่วยเราด้วย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
คนไหนที่ซีเรียสเราก็จะไม่ค่อยเข้าไปหา
อ๋อ
เพราะว่าเราก็กลัวเราก็ซีเรียสอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
เราก็หาคนที่อารมณ์ดีสิ
อืม อือฮึ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปเจอพวกพี่ตลกอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่เด่นพี่เด๋อพี่เท่พี่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาตลกเราก็จะไปอยู่กับเขาเลยเออถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็เราถึงถึงมาซีเรียสคนเดียวของเรา
อ่า อืม
เราจะไม่ค่อยระบายให้ใครฟัง
โทษสวยๆสาวๆงี้มีทุกข์อะไรกันจ้าแม่คุณ
โอ้พี่ค่ะก็นั่งใกล้พี่ก็ทุกข์แล้วคิดดูดิ
นี่ <laughs> ถามนิดนึงเถอะ บอกอย่างเงี้ยโสดเนี่ยเชื่อนะแต่ถ้าบอกว่าในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยมีแฟนเลยเนี่ย
เออ
ต้องไม่เชื่อเด็ดขาด
ไม่เชื่อเลย
ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
อืม
คือปะปนกันไปนะคะคือเราจะเอาสุขทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะผู้หญิงคนเราเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยอย่างเงี้ยชอบเอาแต่ใจตัวเอง
อืม
วันไหนที่ไม่ได้แต่ใจตัวเองนะวันนั้นก็คือทุกข์ของผู้หญิง
อืม
คือใช่ไหมพี่วันนั้นก็คือทุกข์ของผู้หญิงนัดแฟนทานข้าวแฟนไม่มาเนี่ยเราก็ทุกข์
งหงุดหงิดใช
อ่าวันนี้เมนไม่มา
่ อ่ะ
ปกติผิดปกติก็ทุกข์อีก
<laughs> ก็ทุกข์เหรอโอ้เหรอ
คือผู้หญิงเนี่ยจะทุกข์มากกว่าผู้ชายนะ
เออมาก็ทุกข์ไม่มาก็ทุกข์เออนะ
อ่าจริงๆนะคะพี่ถึงความถึงความว่าทำไมผู้หญิงถึงได้แก่ก่อนผู้ชาย
อืม
ทำไมผู้หญิงถึงได้หน้าย่นก่อนผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเครียดมากกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงสวยและอารมณ์ดีอย่างนี้ถึงยังเป็นโสดอยู่แต่จริงๆต้องถามเจ้าตัวที่ผ่านมาความรักที่ผ่านบอกว่ามีลุ่มๆดอนๆมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ มันอาจจะขึ้นอยู่กับคุณแตนด้วยว่าคุณแตนคาดหวังหรือชอบผู้ชายสเปคแบบไหน ความคาดหวังสูงไหมครับสำหรับผู้คนที่คิดว่าจะมาเป็นแฟนเป็นเพื่อนร่วมคิด
อืม อืมไม่ไม่ไม่คาดอะไรมากนะคะเป็นคนที่ชอบหนึ่งชอบผู้ชายมีมีความรับผิดชอบ
อ่าอันนี้แน่นอน
นะถามว่าหล่อหล่อเหลา
อืม
ก็ไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ค่ะ
นะคะอะไรรูปร่างลักษณะ
อันนั้นองค์ประกอบ
องค์ประกอบแต่เป็นคนที่เพราะว่าปกติเราเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้ว
เหมือนกับอาหารที่กินนะ ครับ
ค่ะ
เรามีครอบครัวมีน้องมีพ่อแม่ต้องรับผิดชอบ
โอ้คุณแตนคุณแตนมีหลายชีวิต
ใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้ครอบผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเดินเข้ามาในบ้านของเราเนี่ย
อืม
ให้นิสัยแบบเรา
มีความรับผิดชอบ
ให้นิสัยแบบมีความรับผิดชอบใช่ไหมคุณได้พาลูกสาวเข้าไปอยู่ด้วยแต่ถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยคุณอย่าเอาไปเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมคะคุณอย่าเอาไปเลยเพราะว่าลูกสาวเขาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยในบ้านของเราเนี่ยอยู่ดีกินดีอยู่แล้วมีความ
ใช่ใช่
ค่ะ
สุขแล้วแต่คุณดึงลูกสาวเข้าไปเนี่ยคุณก็ต้องดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
อย่างอื่นนะธรรมดามากเลยพี่จะจนจะรวยอะไรหนูว่ามันอยู่ที่ความรับผิดชอบมากกว่าถ้ามีความรับผิดชอบด้วยกันเนี่ย มันต้องฝ่าฟันได้ทุกอย่าง
เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
ถูกไหมพี่
ที่ผ่านมาเจอผู้ชาย
ค่ะ
character นี้หรือยัง อืม
มุดน้ำดำดินขึ้นเหวลงเหว ขึ้นยานอวกาศ <laughs> ก็มีบ้างค่ะแต่ก็
เหรอฮะ
ก็มันก็ยังมีอะไรที่ขัดกันอยู่
อืม
อ่าก็มี
มันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบอย่างเดียวเข้าใจ
ใช่มีอะไรที่ขัดกันจะบอกแล้วไงครับผู้หญิงเนี่ยมีแต่ จริงๆแล้วเราก็รู้สึกตัวเองว่าเราเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองผู้หญิงส่วนคนส่วนมากทุกคนเลยนะพี่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่านะคะเราเอาของเรามาเปรียบเทียบว่าผู้ชายเราต้องเป็นอย่างนั้นผู้ชายเราต้องเป็นอย่างนี้พอหาไม่ได้พอไม่ใช่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความทุกข์
อื
ทำไมไม่ล่ะคุณทำไมไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณใส่เสื้อสีขาวทำไมคุณใส่เสื้อสีดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่เกินเลยค่ะนี่บอกให้เลยนะคะว่าอย่างนี้เกินเลยเกินเถิดไปแล้วเกิน
ม เออ ครับ อืม
ค่ะ
ไปมากเลยคือเราอย่าไปไปบังคับเขามากใช่ไหมคะอย่าอย่าบังคับแต่ถามว่าเราเอาจิตใจเอาการพูดกริยาท่าทางอะไรดีกว่ามาคุยกัน
อืม
นะคะ
ครับ
เอาความประพฤติกันดีกว่า และอย่างหนึ่งผู้ชายผู้หญิงก็ไม่ชอบผู้ชายโกหกนะ
อันนี้รับไม่ได้เลย
แต่แต่พี่เอาพนันได้เลยว่าผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายโกหกแต่ถ้าผู้ชายพูดความจริงผู้หญิงก็ไม่ยอมรับ ทำไมไปอย่างนี้ก็ไม่รู้ไปไหนมาเนี่ยดึกๆวันนี้ไม่กลับบ้านกลับช่อง ไปตีกอล์ฟ
เออ
กอล์ฟบ้านเธอเลยเฮ้ยเที่ยงคืนที่ตีกันอยู่เหรอ อะไรเงี้ยอาจจะพอพอผู้ชายแบบว่าหลอกเราว่าไปตีกอล์ฟอีกวันหนึ่งไปไหนมากลับบ้านเที่ยงเที่ยงคืนอย่างนี้
เออ
ไปเที่ยวผับไปเที่ยวผับทำไมเหรอไป ที่ฉันบอกแต่เธอตกลงคุณจะเอายังไงกับฉัน
เอ อ
เอาจริงๆนะ
กอล์ฟก็ไม่เชื่อผับก็ไม่เชื่อเออ
ก็ไม่เชื่อ ไอ้ที่แบบ
ด้วยด้วยประสบการณ์ที่ที่คุณแตนเล่ามาถึงวันนี้คิดว่ามองผู้ชายหรือมีทัศนะกับผู้ชายว่ายังไงบ้างคะอย่างที่ว่า
ผู้ชายกับผู้ชายเรื่องไงคะ
หมายถึงว่าทัศนะของคุณแตนกับผู้ชายเนี่ยค่ะมองว่าผู้ชายเป็นยังไงคะตอนนี้
อ๋อ จริงๆแล้วผู้ เราต้องต้องพูดว่าผู้ชายนี่เขามีหลายประเภทนะพี่นะผู้ชายมีหลายอย่างพี่ฮาร์ทเนี่ยบุคลิกหน้าตาดีการศึกษาก็ดีถามผู้หญิงอยากได้เอาเป็นสามีไหม
อืม
อยากจริงๆนะ
เหรอจ้า
ดูสิเออกันยิ้มแย้มใบหน้านี่แบบบุคลิกดีอย่างเงี้ยอยากได้แต่ถามว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ถึงอย่างนี้ขอครึ่งหนึ่งก็ยังดี
อ๋อเออ
คือเราต้องตัดทอนของเราลงมาเรื่อยๆ
จ้า
ผู้หญิงเนี่ยจะฝันเลยว่าฉันต้องได้แฟนรวยฉัน
อืม
อืม
ได้แฟนดีฉันได้แฟนหล่อฉันได้ ถ้าพอไม่ได้นะพี่นะเราค่อยๆตัดทอนลงมาลงมา
อ่า
อืม
ถ้าเรายังมีความทะเยอทะยานเท่ากับเมื่อก่อนนี้นะ
อืม
เราก็จะไม่ได้คู่ที่แท้จริงเลย
จริงอันนี้จริง
อ่าจริง
ถูกไหมพี่
อันนี้จริง
เราค่อยตัดทอนลงมาทีละนิดละนิดละนิดบอกว่า
ใช่ แต่ที่ยากคือบางคนเนี่ยได้มาแล้วยังไปคาดหวังว่าให้ให้เป็นเท่าเท่าส่เปคเดิมที่ตั้งเอาไว้
ใช เขาอยู่แค่นี้ เธอต้องอยู่แค่นี้นะอะไรแล้วตัวเองไม่ลดระดับตัวเองลงมาด้วย
อ๋อ ค่ะ
เธอต้องขึ้นไปหาฉันนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันถึงทำให้คู่กันเนี่ยอยู่ได้กันไม่นาน
อืม
อืม
หนูว่านะคะถึงทุกวันนี้เลยหาคู่ไม่ค่อยจะเจอเลย
มีคนรู้ใจมีแฟนไหมตอนนี้มีแฟนไหม
ก็ยังคบอยู่ก็คือพี่เพชรนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะพี่เพชรก็เป็นคนบอกเขาก็เป็นคนน่ารักดีนะคะถามว่าถึงอย่างที่เราต้องการหรือยังก็ยังไม่เท่าที่เราต้องการ
ครับ ผมว่า เป็นไปได้ไหมว่าสเปคเนี่ยมันเริ่มลดตาม
ตามวัย
อายุเออ
อายุ
เป็นไปได้ไหม
<laughs> ทำไมพี่พูดตรงประเด็นอย่างนี้
ไม่ไม่ ไม่ อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยผมผมคืออย่างเงี้ยผมดูเอาตัวเองเป็นหลักแต่ก่อนเนี่ย สมัยที่ยังอายุยังน้อยกว่านี้ปีนี้สามสิบแปดตอนที่อายุสักยี่สิบเศษเศษยี่สิบห้าเนี่ย
อ่า อ่านี่แปด
ถ้าพูดถึงในแง่ของ ความเขาเรียกอะไรความโรแมนติก
แน่
กับแฟนเนี่ยมีเยอะแต่ความรับผิดชอบมีน้อย
แฟนมีเยอะ อืม
บางทีก็หลอกเขาบ้างปลดเขาบ้างอะไรบ้างกระล่อนนะพูดง่ายๆแต่พอมาวัยนี้ปุ๊บเนี่ยโรแมนติกน้อยนะ
ใช่ น้อยลง
คุณแตน แต่ความรับผิดชอบมีเยอะขึ้น
นี่นี่คือหน้าที่ของผู้ชาย
แล้วผมว่าท้ายที่สุดวันนี้ถ้าเกิดเรามาเจอกับผู้หญิงที่เราชอบหรือแฟนเราในอดีตแล้วถ้าเกิดทั้งคู่ยังเป็นโสดผมว่าวันนี้เราคุยกันในแง่ของการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเขาเรียกอย่าง
อย่างถูกต้อง
อย่างมาชัวร์อย่างอย่างที่เขามาถึงเขาเรียกจุดสุกงอมแล้วเนี่ย
อย่างไม่เชื่อ อ่า
ชีวิตจะมั่นคงมาก
โอ้โห
นี่ผมย้อนมองย้อนกลับไปนะคุณแตนฉะนั้นว่าไม่แน่นะตอนนี้คุณแตนอาจจะ ใกล้จะ
กำลังใกล้
สุกงอมแล้ว
เออ
จะถึงจุด
ใช่ไหม
เพราะว่ามัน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 เอาไอ้พวกความรักหวือหวาความโรแมนติกซึ่งสิ่งๆเหล่านี้มันเสื่อมได้ตามตาม
สุกงอม
ตามเวลาตามวัยใช่ไหมคะ
เวลาเออ สิ่งที่เหลือก็คือความจริงใจความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง
ความเข้าใจ ถูกต้องเลยทำไมทำไมอ่ะถ้าถ้าพูดถึงสาวๆนะพี่นะ
ครับ
ถ้าพูดถึงสาวๆรักหนุ่มๆเนี่ยรักกันเนี่ยถามว่า ผู้หญิงน่ะต้องการความรักมากนะพี่ต้องการความรักจากแฟนนี่มากที่สุด
อืม
อันนี้เอาตัวเองเป็นเป็นจุดนะคะเอา
ค่ะ
จริง
เอาตัวเองเป็นจุดนะคะ
มันเป็นยังไงคะเวลาเราอยาก
เออ
เวลาเราเป็นเป็นแฟนนะพี่นะ
ได้ความรัก ค่ะ
ถามว่ามีความตื่นเต้นในตัวไหมเลือดเลือดเลือดสาวนี่มันฉีดอยู่ตลอดเวลาเลยนะพี่นะอุ้ยกระโปรงเนี่ยเสื้อเนี่ยเปลี่ยนสิบชุดแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย
มันชื้น
ไม่ไม่ใช่ค่ะเราจะไปทานข้าวเขาหรือจะไปดูหนังกับเขาเนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจอยากจะ
อ๋อ เลือกแล้วเลือก
อ๋อ
สวีทอยากจะสวยให้เขา
อีก
ฉันจะเอาตรงไหนเอ๊ะจะโป๊ไหนโป๊ล่างโป๊บนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
เอ๊ะจะผ่าข้ามอ่ะแบบมีความและ
อืม
บางคนเนี่ยเจอผู้ชายที่ผู้ชายที่อาจจะว่าดีหรืออาจจะไม่กล้าอย่างอาจจะพี่ฮาร์ทนี่ก็ได้นะคะ
ครับ
เขาก็ไม่กล้านั่งใกล้ๆเราเพราะว่าเขากลัวแต่นี่นี่คือพูดถึงตัวเราเองนะคะ
เออ
ค่ะ
เราเองเนี่ยพยายามจะเข้าไปใกล้เขาแต่เราก็ไม่กล้าพี่เราก็ไม่กล้านะเราเป็นผู้หญิงเราต้อง
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยแต่ทำยังไงนะ
สงวนท่าทีเออ
เออทางหัวแต่ก็มีบ้างอุ้ยขากางเกงเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่ผู้ชายก็จะแบบว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักเนี่ยผู้หญิงต้องการมากกว่านะ
เออ อืม
และความใกล้ชิดเนี่ยผู้หญิงทะเยอทะยานต้องการที่สุดเลยขอให้ผู้ชายคนที่รักอยู่ใกล้เราอยู่ที่ตัวผู้หญิงด้วยนะ
อืม
ค่ะ
คะว่าจะทำยังไงให้เรื่องเสน่หาเนี่ยอยู่กับเราอยู่กับครอบครัวเราเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเป็นแม่บ้านแล้วหัวกระเซิงผมยุ่งอุ้ยน้ำลายไหลเยอะแมะตาก้อนเป็นเลอะอะไรไอ้นี่ไม่ใช่นะคะคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงข้างนอกเนี่ยสวยๆเยอะ
อืม
สวยๆเยอะนะคะไม่ใช่ว่าเรามั่นใจว่าเราสวยอยู่แล้วนะแต่เราต้องมั่นใจว่าเราทั้งสวยและเราดึงใจสามีให้ให้อยู่ได้
อื ม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าห้องนอนนั้นตั้งแต่แต่งงานก็ใช้แต่อันนั้นตลอดชีวิตเราต้องไปข้างๆห้องบ้าง
<laughs> มันข้างๆห้อง ต้องไปเกี่ยวอะไรข้างๆห้องหรือคุณแตน
คือทำให้ความรักนี่จะทำให้อยู่ได้คือสองคนนะพี่
จ้า
คนเดียวทำกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องฮะ
คือถ้าเรายังมีความรักกันและมีความความจริงใจต่อกันซื่อซื่อสัตย์ต่อกันนะคะถามว่าผู้ชายซื่อสัตย์ต่อผู้หญิงไหม
ครับ
ไม่มีอยู่แล้วพี่ไม่มีอยู่แล้วคือเขา
เหรอคะในทัศนะคุณแผน
แม่แม่แม่หนูบอกว่า เอาเถอะลูกเอ้ยผัวเองก้าวออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยในบ้านเป็นผัวเองนอกบ้านไม่ใช่แล้ว คืออันนี้เรื่องจริงนะคะคือทั่วไปแต่เราทำยังไงให้ผัวเรากลับมาบ้านเรา
อ่า นี่
นี่
วาดอนาคตจากนี้เป็นไงบ้างครับในแง่ของความรักและชีวิตคู่อ่า
คือนั่นอย่างที่พี่ให้เคยบอกว่าณวันตรงนี้ความรักนี่คงคงมีบ้าง
ครับ
แต่ต้องการความเข้าใจมากกว่า
อ่า
ถูกต้องไหมพี่
ถูกต้อง
ความเข้าใจคือความเข้าใจว่าฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันบ้าบ้าบอๆอย่างเงี้ยฉันเป็นตลกที่แบบว่าอุ้ยคนนึงบ้าหรือเปล่าละตีแต่ถ้ามีคนนึงเข้าใจฉันนะเข้าใจว่าตัวฉันนี่เป็นอย่างนี้นะนั่นก็คือ
อืม
อาจจะเกิดความรักขึ้นมาและความเข้าใจ
ครับ
ใช่ไหมต้องยอมรับตัวเราได้ด้วย
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ แหมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะความรัก รักตัวเองนะครับอันนี้ต้องมีแน่นอนแต่ที่สำคัญคือหาคนที่เขารักเรา
รักเรา
เข้าใจเราแล้วก็ยอมรับ
เข้าใจอย่างที่เรา
ใน
ใน
เป็น
ตัวของ
สิ่งที่เราเป็น
ด้วยอืม
เราเป็นด้วยนะคะ
นะฮะ แหมท่านล่ะครับหาเจอหรือยังอ่า
อาจจะต้องเป็นข้อคิดสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยนะคะว่าหาคนที่เขายอมรับอย่างที่เราเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
ใช่นะคะแต่ก็ต้องพยายามหน่อยนะคะ
นะคะ
อ่าอย่างที่คุณคุณราตรีวิทวัสนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแตนมากนะครับคุณราตรีวิท
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
วัสนะครับ
ขอบคุณค่ะอยู่
ค่ะ
ขอบคุณ
เทปสองได้ไหมคะยังมันอยู่เลย
<laughs>